แต่ก็อย่างว่านะ มันก็เหมาะสมกับแกดีแล้วแหละ เพราะว่าแกจบแค่ม.6 แต่จะบอกอะไรให้นะ คนเราจะประสบความสำเร็จ มันต้องดูดีทั้งหน้าตา การแต่งตัว และก็การศึกษา ขอห้องส่วนตัวทำงานด้วยนะคะ หนูไม่ชอบความวุ่นวายอะค่ะ ขอห้องที่แบบแอร์เย็นๆหน่อยนะคะพอดีหนูเป็นคนขี้ร้อนนะคะ
แก ฉันสัมภาษณ์งานผ่านแล้วนะ
หรอ แล้วเริ่มงานเมื่อไหร่ล่ะ
อาทิตย์หน้า
แล้วแกได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอ
ก็สตาร์ทอยู่ที่9,000นะแต่ก็ขึ้นทุก6 เดือน
ฮะ แค่9,000นี่นะ
อืม
แกจะภูมิใจอะไรนักหนา แค่9,000แต่ก็อย่างว่านะ มันก็เหมาะสมกับแกดีแล้วแหละ เพราะว่าแกจบแค่ม.6 ไม่เหมือนฉัน จบถึงปริญญาตรี มีตั้งหลายที่เสนอให้ฉันตั้ง20,000อัพ ฉันยังไม่เอาเลย แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนเราจะประสบความสำเร็จ มันต้องดูดีทั้งหน้าตา การแต่งตัว และก็การศึกษา
แต่ว่าคนเราก็ต้องมีความพยายามบวกกับความสามารถด้วยนะ
นั่นมันก็แค่ความคิดของคนโง่ๆเท่านั้นแหละ
อืม เออ ฉันว่าจะย้ายห้องนะจะได้เดินทางไปทำงานสะดวกหน่อย
ก็ดีนะ ฉันก็เบื่อที่จะอยู่กับแกแล้วเหมือนกัน
พี่ก้าวคะเดี๋ยวช่วยนับให้หน่อยนะคะว่าของมาครบหรือเปล่า
ค่ะ หนูถึงแล้วค่ะ โอ๊ยได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอ๊ย นี่เธอ ไม่เห็นคนหรือไง ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
เอ้า วินนี่
อีฟ
อ๋อ แกมาทำงานอยู่ที่นี่เหรอ ตำแหน่งอะไรล่ะ อ๋อ ฉันว่าคนอย่างแกอ่ะ คงเป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอกสินะ
แล้วแกล่ะมาทำอะไรที่นี่หรอ
อ๋อ พอดีว่าบริษัทเนี้ยเขาโทรเรียกฉันเข้ามาทำงานที่นี่ ก็เหมือนที่ฉันเคยบอกแกนะว่า คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องเพียบพร้อมทั้งหน้าตาและการศึกษา ไปแล้ว อ๋อ แล้วอย่าไปบอกใครนะ ว่าฉันเคยรู้จักกับแกอ่ะ ฉันอาย
ดูจากประวัติการศึกษาของคุณแล้วดูดีมากๆเลยนะคะ งั้นให้คุณมาเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะ หนูผ่านแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูผ่านแล้ว หนูขออะไรเล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
ได้สิคะ เดี๋ยวทางเราจะพิจารณาให้แล้วมีอะไรบ้างคะ
หนูขอวันหยุดเดือนละ8 วัน แล้วก็ขอห้องทำงานแบบเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะคะ หนูไม่ชอบความวุ่นวายอะค่ะ ขอห้องที่แบบแอร์เย็นๆหน่อยนะคะพอดีหนูเป็นคนขี้ร้อนนะคะ ส่วนเรื่องเงินเดือน หนูขอที่20,000
หมดหรือยังคะ
อุ๊ยหมดแล้วค่ะ
คุณอีฟ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณเป็นใครเหรอคะ ต่อให้คุณจะจบสูงมาแค่ไหน แต่คุณไม่มีประสบการณ์และไม่มีความสามารถอีกด้วย เนี่ย ถ้าผู้จัดการไม่ฝากให้ฉันช่วยอะนะ คุณก็ไม่มีวันผ่านหรอกค่ะ
แกก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะอีฟ
วินนี่
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกไปสมัครงานมากี่ที่แล้ว แต่ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้อีก ก็คงไม่มีใครรับแกเข้าทำงาน
แกคิดว่าแกเป็นใครเหรอ ถึงกล้ามาสั่งสอนฉันอะ
ก็เป็นผู้จัดการที่นี่ไง
ตลก ผู้จัดการเหรอ ฉันไม่เชื่อแกหรอก จะบอกอะไรให้นะ คนเราจะประสบความสำเร็จ มันต้องดูดีทั้งหน้าตา การแต่งตัว และก็การศึกษา
ทีนี้แกเชื่อหรือยังว่าฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่
วินนี่ ฉันขอโทษนะ อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกัน เคยอยู่ห้องเดียวกัน แกช่วยฉันหน่อยนะ
ก็เพราะว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันน่ะ ฉันเลยฝากแกมาทำงานที่นี่ แต่คิดอีกทีอ่ะ คงไม่ดีกว่า
แก ข้างนอกนั้นน่ะ ฉันขอโทษนะ ฉันงี่เง่าเองแหละ แกช่วยฉันหน่อยนะ ฉันไม่มีงานทำมาปีกว่าแล้วอะแก
ขอโทษนะ ฉันคงไม่เอาชื่อเสียงของบริษัทของฉันไปเสื่อมเสียคนอย่างแกหรอก พวกเราต้องการคนที่มีความสามารถ นิสัยดี และไม่ดูถูกเพื่อนร่วมงาน
แกกลับไปเถอะ
ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีความสามารถ ไม่มีประสบการณ์ และยังทะนงตัว
แกกลับไปเถอะ
แกกลับไปเถอะนะ หวังว่าแกคงจะหางานทำได้
วินนี่